สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกันใน EP 2 รายวิชาทักษะการขยายอาชีพ รหัสวิชาอช 31002 ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย วันนี้ครูพานักศึกษาทุกคนไปเรียนรู้เกี่ยวกับความหมายของแผนธุรกิจ การศึกษาวิเคราะห์ชุมชนเพื่อการพัฒนาอาชีพ การกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าหมาย และกลยุทธ์ในการวางแผนธุรกิจของชุมชน การวางแผนปฏิบัติการในการขยายอาชีพ การจัดการความเสี่ยง เชิญรับชมได้เลยครับ แผนธุรกิจคือแผนงานทางธุรกิจที่แสดงกิจกรรมต่างๆ ที่ต้องปฏิบัติในการลงทุนประกอบการ โดยมีจุดเริ่มต้นจากจะผลิตสินค้าและบริการอะไร มีกระบวนการที่ปฏิบัติอย่างไร ผลการปฏิบัติการออกมาได้มากน้อยแค่ไหน ใช้งบประมาณและการกำลังคนเท่าไหร่ เพื่อให้เกิดเป็นสินค้าและบริการแก่ลูกค้า และจะบริหารธุรกิจอย่างไร ธุรกิจจึงจะอยู่รอด การศึกษาวิเคราะห์ชุมชนเพื่อการพัฒนาอาชีพ การวิเคราะห์ชุมชนหมายถึง การนำเอาข้อมูลทั่วไปของชุมชนที่เรามีอยู่ ซึ่งอาจจะเป็นข้อมูลหมู่บ้าน ตำบล หรืออำเภอก็ได้ ขึ้นอยู่กับการกำหนดขอบเขตของชุมชน ว่าจะนำข้อมูลของชุมชนในระดับใด มาพิจารณาโดยการจำแนกข้อมูลต่างๆ เพื่อให้ทราบถึงประเด็นปัญหาและความต้องการที่แท้จริงของชุมชน เพื่อจะนำมากำหนดแนวทางการขยายอาชีพให้ตอบสนองตรงกับความต้องการของคนในชุมชน การวิเคราะห์ข้อมูล โดยวิเคราะห์สภาพภายในภายนอกของชุมชน โดยใช้เทคนิค SWOT การศึกษาความต้องการของชุมชน เป็นการสำรวจความต้องการของชุมชน เพื่อให้ทราบถึงจุดเด่นจุดด้อย อุปสรรค หรือความเสี่ยง และโอกาสในด้านต่างๆ ข้อมูลและความต้องการของชุมชน ทั้งนี้โดยใช้เทคนิค SWOT ในการวิเคราะห์ชุมชนมีดังนี้ S จุดแข็ง หรือจุดเด่นของชุมชน W จุดอ่อน หรือข้อด้อยของชุมชน O โอกาสที่สามารถดำเนินการได้ T อุปสรรค หรือปัจจัยที่มีความเสี่ยงของชุมชน ที่ควรหลีกเลี่ยงในการปฏิบัติ การกำหนดวิสัยทัศน์พันธกิจเป้าหมายและกลยุทธ์ในการวางแผนขยายธุรกิจของชุมชน วิสัยทัศน์เป็นการกำหนดภาพในการประกอบอาชีพในอนาคต มุ่งหวังให้เกิดผลอย่างไร พันธกิจคือภาระงานที่ผู้ประกอบการต้องดำเนินการให้เกิดผลสำเร็จตามวิสัยทัศน์ที่กำหนดไว้ การวิเคราะห์พันธกิจ สถานประกอบการสามารถตรวจสอบว่าพันธกิจควรทำก่อนหรือหลัง หรือพันธกิจใดควรอยู่หรือมีการเปลี่ยนแปลง เป้าหมายในการขยายอาชีพ คือการให้ทราบว่าสถานประกอบการนั้นสามารถทำอะไรได้ภายในระยะเวลาที่เท่าใด กลยุทธ์ในการวางแผนขยายอาชีพ เป็นการวางแผนกลยุทธ์ในการขยายอาชีพหรือธุรกิจนั้นๆ ให้สำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้ การวางแผนจะต้องทำกำหนดวิสัยทัศน์ เป้าหมายและเวลาให้ชัดเจน มีการวิเคราะห์สิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคต และมีการทำงานวางระบบไว้ค่อนข้างสูง เพื่อให้มีความคล่องตัวในการปรับเปลี่ยน ได้ตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ทั้งนี้เพื่อให้ผู้ประกอบการและทีมงานสามารถพัฒนาอาชีพให้มีประสิทธิภาพและมีความก้าวหน้าในอนาคต การจัดการความเสี่ยงหมายถึงกระบวนการในการระบุวิเคราะห์ประเมิน ดูแลและตรวจสอบควบคุมความเสี่ยงที่สัมพันธ์กับกิจกรรม หน้าที่และกระบวนการทำงาน เพื่อให้องค์กรลดความเสี่ยงจากความเสี่ยงมากที่สุด อันเนื่องมาจากภัยที่องค์กรต้องเผชิญในช่วงระยะเวลาใดเวลาหนึ่ง การวางแผนการบริหารความเสี่ยงมีวัตถุประสงค์ที่สำคัญคือ การตัดสินใจเลือกวิธีการและแผนกิจกรรม การจัดการความเสี่ยงของธุรกิจนั้น กิจกรรมจะครอบคลุมหรือมีความสัมพันธ์กับการบริหารความเสี่ยง เพื่อให้การดำเนินงานธุรกิจบรรลุเป้าหมายที่กำหนด เพื่อให้การดำเนินงานธุรกิจเกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผล จึงมีการวางแผนกิจกรรมบริหารความเสี่ยง เพื่อจัดสรรงบประมาณและทรัพยากรต่างๆ ในการดำเนินงาน เพื่อให้การบริหารความเสี่ยงบรรลุวัตถุประสงค์และเป้าหมายที่ตั้งไว้ เป็นยังไงบ้างครับ หวังว่าการเรียนรู้เรื่องแผนธุรกิจ ธุรกิจในการบริหารจัดการในการขยายอาชีพ และการจัดการความเสี่ยง นักศึกษาอย่าลืมทำแบบวัดความรู้หมายเลข 2 ของวิชาทักษะการขยายอาชีพ ระดับม.ปลายด้วยนะครับ ครูหวังว่านักศึกษาทุกคนจะได้รับความรู้และความเข้าใจมากขึ้นนะครับ สวัสดีครับ